สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ รุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว DT นะคะ รถคันนี้ สี่สิบ แรงม้านะคะ ลูกค้า สี่สิบ แรงม้าคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะคะ สี่แสน บาทนี้ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผ่านและโรตารี่เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิม สีเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ รถนะคะเดิมๆทุกจุดเลยค่ะ เอามายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ยังสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าเครื่องเดิมเกียร์เดิม สีเดิมๆทุกจุดเลย สนใจก็เข้ามาดูสภาพรถได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ ลูกค้า สี่แสน บาทนี้ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ครบมือเอาไปใช้งานได้เลย รถพร้อมใช้งานนะคะ ใบมีดด้านหน้านะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวเลย เดิมๆจากโรงงานมาเลยค่ะ หรือโทรสอบถามนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ทางร้านมีให้เลือกให้ชมได้หลายคันเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะคะ เงินสดเงินดาวก็เข้ามาดูรถได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ การใช้งานเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ ลูกค้า สภาพของรถนะคะ เดิมๆค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้ เข้ามาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้ค่ะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะคะ โทรวิดีโอคอลดูก็ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมานะคะ ร้านมีตัวตนนะคะ ลูกค้าไม่โกงแน่นอนค่ะ สินค้าตรงปกแน่นอน สี่สิบ แรงม้านะคะ ตัว DT คันนี้ สี่แสน บาท ราคาคุยกันได้ อุปกรณ์ สาม ชิ้นเลย เครื่องเดิมเกียร์เดิมรับประกันได้ค่ะ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้า สนใจก็เข้ามาดูมาชมก่อนได้ค่ะ